ส่งไปแล้วทำบุญน่ะนะส่งไปแล้วนะค่ากระทิงแดงค่าสปอนเซอร์น่ะอ่านไล่หน่อยจบไหมจบ คนเราอ่ะบางครั้งน่ะ มันก็สามารถที่จะแบบอ่านไลน์ช้าได้ ไม่ใช่มันก็จะมาต้องนั่งมาตอบพรฟ้าอย่างเดียว อยากให้มีสติหน่อย เข้าใจไหมพรฟ้า มาเมีย แมนบอพี่มิตรสลอเดี๋ยวไปอีกก่อนพี่ๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆไล่ไปทีละสเต็ปนะครับ น้อง เพราะเขาบอกระบายกับเขาได้ต่อมาพี่ก็ยังไปทำบุญ กับน้าแตอีกเทถนน ที่เขาเห็นพี่มาเมตตา ที่เขาเห็นพี่มาเมตตาแม่คกเขาด่าพี่หลายรอบ พี่ออกมาขอโทษนะ แต่ที่เชื่อใจคนนั้น แล้วที่สั่งของขาหมูอ๋อสั่งของพี่นาที มันบอกส่งต่อนั่นมันอีกแล้วไอ้แล้ว เอาเรียกกูเป็นมันอีกแล้วตอนแรกเนี่ยแรกๆก็มาดีนะเรียกกูเป็นน้องนะ แล้วที่สั่งของขาหมูมันบอกส่งต่อให้เขาได้ พี่ไม่ได้มีลายขาหมูเขาบอกอะไรพี่ทำตามเขา ตอนนี้มีบทเรียนแล้วนะแต่อีกอย่างพี่ไม่ได้ว่างอยู่ตรงนี้ด้วยกิจกรรมไปนั่นนี่ ไปอีกแล้ว อันนี้คืออย่างนี้พี่ๆผมจะเล่าให้ฟัง พรฟ้า คือตอนนั้นน่ะพรฟ้าน่ะนางสั่ง อาหารทะเลจากพี่นาที นางสั่งอาหารทะเลจากพี่นาที แล้วอ่ะนางอ่ะ ก็เป็นคน มาบอกว่าน้องบูมพี่สั่ง ปลาหมึกกับพี่นาทีอ่ะให้นาแตแล้วนะ พี่จะโอนไปให้น้องบูมนะ แล้วนางก็โอนมาแล้วนางก็ให้ทิปผม1,000แต่ทิปผม1,000น่ะผมไม่ได้เรียกร้องนางแล้วนางส่งมาให้ผมส่งต่อไปให้พี่นาทีนางบอกว่านางไม่มีหลังบ้านกับพี่นาทีซึ่งตามปกติแล้วนั้นการที่นางจะส่งของให้ใครนางต้องดูว่าตอนนี้คือนางจะอ้างว่านางไม่ดูไม่ได้นางก็ต้องดูว่าตอนนี้นาแตตอนนั้นนะคือนาแตกับผมอ่ะกับพี่นาทีน่ะก็คือกำลังตำหนิติติงคือผมก็มีการตำหนินาแตตอนนั้นอันนี้เราก็ยอมรับแล้วมันเป็นไปได้เหรอ ว่าตามปกติแล้วนั้นน่ะคือนาแตจะรับนาแตก็ไม่เขาก็มีสิทธิ์ไม่รับของพี่นาทีอยู่แล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่รับของนั้นอยู่แล้วถูกไหมครับแล้วพรฟ้านางก็มาบ่นให้ผมฟังว่าแต่นาแตน่ะไม่ยอมรับของเพราะว่ามีปัญหากันกับพี่นาทีกับบูม พรฟ้านางก็มาเล่าให้ผมฟังว่านาแตไม่รับของแบบนี้แกก็มาบ่นหมายถึงว่าอาจจะแบบเหมือนกับน้อยใจนาแตหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นั่นแหละพี่ๆแต่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่รับของทีนี้นี่เห็นไหมนางพรฟ้าบอกว่ามาเชื่อผม เอาอีพรฟ้า กูไม่ได้บอกว่าให้มึงอ่ะโอนเงินเข้าบัญชี กูอยู่เฉยๆกูก็ไม่ได้ไปทักหามึงว่าพี่พรฟ้า ไปสั่งของกับพี่นาทีเหรอครับโอนเงินเข้าบัญชีผมก่อนก็ได้ แล้วผมจะโอนต่อไปให้นาเตครับแล้วผมจะโอนต่อไปให้นาทีครับพี่นาทีครับพี่พรฟ้า แล้วมึงทำไมไม่ contact กับพี่นาทีโดยตรงล่ะอีพรฟ้าเขาขายของน่ะพี่นาทีเขาก็บอก QR code ไลน์เขาอยู่เขาก็บอกไอ ID ไลน์เขาอยู่เขาก็บอกอยู่ให้ add ไลน์ไปตามนั้น แล้วมึงจะมาใช้กูทำไมล่ะ ถูกไหมถ้ามึงจะดีจริงน่ะแต่กูก็ไม่ได้ว่าหรอกใช้กูไปนู่นไปนี่น่ะนะแต่สิ่งที่มึงพูดแบบนี้น่ะกูผิดเหมือนกูผิดเลยอีพรฟ้า กูไม่ได้เป็นแบบนี้มึงเข้าใจไหมเนี่ยมึงบอกว่าไงเนี่ย เพราะเนี่ยเพราะเขาบอกระบายกับเขาได้เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยมึงก็ไม่สมควรที่จะมาเล่าเรื่องนะแต่ให้กูฟังมันไม่ใช่การระบายมันเป็นการเว้าพื้น บ้านกูเขาเอิ้นเว้าพื้น ศูนย์เด็ก โอ้ เงือดไหลมึงกลับมาเมืองไทยมึงกลับมาเมืองไทยมึงบอกกูด้วยกูจะพามึงไปหียาง อะไรอีกเนี่ยพี่ เนี่ย พี่สั่งของขาหมูมัน ใช่พี่มิตรพี่สั่งของขาหมูคือสั่งของพี่นาที บอกส่งต่อเขาได้ พี่ไม่ได้มีไลน์ขาหมูก็คือพี่ไม่ได้มีไลน์นาที เขาบอกอะไร พี่ทำตามเขา มึงมาถามกูก่อนน้องบูม มีหลังบ้านพี่นาทีไหมพอดีพี่สั่งปลาหมึกกับพี่นาทีให้นะแต่ กูก็บอกว่ามีครับพี่สั่งเหรอ งั้นพี่ก็โอนผ่านผมมาได้ ไม่ได้บอกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วไม่นะ น่าจะไม่ได้บอกหรือเปล่าหมวยอันนี้ก็จำไม่ได้ก็จำไม่ได้แต่ที่แน่ๆเราไม่ได้เสนอก่อน กูต้องว่างเหรอพรฟ้าอยู่เฉยๆกูไปเสนอมึงเหรออุ๊ยพี่พรฟ้าตั้งไหนพี่พรฟ้ากันพี่พรฟ้าตอนนี้บูมเห็นพี่พรฟ้า คอมเมนต์สั่งปลาหมึกกับพี่นาทีใช่ไหมครับพี่พรฟ้าโอนเงินเข้ามาในบัญชีของบูมได้นะครับเดี๋ยวบูมส่งต่อให้พี่นาทีด้วยเผื่อบูมจะได้ทิป เดี๋ยวบูมจะส่งต่อให้พี่นาทีเองครับพี่พรฟ้ามีเหรอ โอ้ยอีพรฟ้า ใช่ไหมพี่เลยทำอุปกรณ์อดคำไม่ไหว เนี่ย เขาบอกอะไรพี่ทำตามเขาว่ากูทำตามมึงอีพรฟ้ามึงบอกให้กูโอนเงินไปให้พี่นาทีกูก็โอนให้มึงกูทำตามมึงไม่ใช่มึงมาทำตามกูอีพรฟ้าโอ๊ย กูป่วยกับมึง เหมือนนางขาดความน้อง นั่นแหละพี่น้อมจิต กูทำตามมึงกูโอนเงินไปให้ตามมึงบอกให้กู <laughs> <coughs> มึงเธอบอกให้ฉันนะส่งเงินไป <coughs> ให้ส่งต่อให้พี่นาทีคนที่ทำตาม เธอคือฉันเข้าใจไหม แล้วแต่เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปคอมเมนต์อยู่ในช่องน้าแต่นะ ก็พรฟ้าก็ส่งเงินให้เขาจริงแต่ว่าพรฟ้าก็ให้ทิปเขาอยู่นะที่ส่งเงินให้ไอ้ขาหมูกูจะบอกรัฐเลยนะกูไม่ได้ขอมึง <laughs> กูไม่ได้ไปเสนอมึง นะกูก็ต้องรับสิถูกไหมแต่กูไม่รับอุ้ยเล่นตัวเนาะนั่นมึงก็เป็นแบบนี้ไง น้องบุ๋ม ไปหายามากินมันมาเอื่อย <laughs> ขำได้ไหมพี่มิตร อีกอย่างพี่ไม่ได้มาว่างอยู่ตรงนี้ด้วยกิจกรรมไปนั่นนี่ มึงไม่ว่างเลยเนาะ มึงไม่ว่างเลยเนาะแต่การที่มึงพิมพ์แบบเนี้ยกูว่ามึงเก็บกดมาตั้งแต่เมื่อก่อนและอีพรฟ้า มึงเก่งมึงมาช่องกูนี่ มึงอย่าไปเก่งแต่กับช่องนะแต่มึงมาช่องกูนะ เนี่ย นี่ตอนนี้มึงดินพอกหางหมูแล้วนะ ความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกอีกแล้วอีพรฟ้าตั้งแต่บอกว่ากูไปนินทาเจ๊พัดแล้วใช่ไหมกูอยากรู้ว่ามึงว่าใครน่ะไปนินทาเจ๊พัดน่ะ เนี่ยอีนี่คือแบบ โอ้ย พ่อแม่มึงไปสวรรค์หรือยังพรฟ้า ถ้าพ่อแม่มึงไปสวรรค์น่ะเดี๋ยวกูจะบอกเดี๋ยวกูจะจุดธูปบอกท่านมาเรียกมึงไปด้วย <laughs> จริงๆ จริงๆ กูรู้สึกกูป่วยกับมึงมากเลยตอนนี้นะ อีกอย่างพี่ไม่ได้มาว่างอยู่ตรงนี้เพราะกิจกรรมไปนั่นไปนี่ กูกระเสืออยู่ดอกมือนึงนั่น ถ่ายคลิปมาให้กูดูไม่รู้กี่คลิป ไม่ได้ถ่ายคลิปเดียวคือตอนคลิปนั่งขี้ครับ ไปนั่นไปนี่ โอ้ตายแล้ว นี่มึงไปนั่นไปนี่แต่มึงก็คอมเมนต์แบบนี้ตลอดนะอีพรฟ้านะนี่มึงคอมเมนต์แบบนี้เพื่ออะไร